ว่าที่พวกตนไม่ได้อยู่อย่างสะดวกสบาย มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมขนาดนี้เลยหรือ ถามว่าผู้นำชุมชนทำไงคณะประชุมกันเลยครับ นัดประชุมสอบถามกัน
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าในฐานะเจ้าอาวาสนิมนต์ท่านมาท่านก็อ้างติดนู่นติดนี่ติดนั่นตลอด
สวัสดีตอนเช้านะคะ วันที่สอง
ล่าสุด ไม่รู้ติดอีท่าไหน
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
หลวงพ่อโสธรออกจากวัดไปเรียบร้อยแล้ว
พ่อดื่มนมนะคะ
กระบะคันนี้ปีนขึ้นแล้ว ไปหมดฮะ
ดื่มนมตอนเชาสุขภาพแข็งแรง
ในขณะเดียวกันครับเจ้าค้ณะอำเภอแม่ลาวพระครูพิพัฒน์กัลยาณกิจนะครับท่านบอกว่า
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
เจ้าอาวาสรูปนั้น ได้ขอย้ายตัวเองพ้นจากพื้นที่ไปแล้ว ส่วนสิ่งของและทรัพย์สินของพระที่ญาติโยมเคยถวายให้จะนำกลับเป็นของวัดหรือไม่เดี๋ยวจะให้ผู้นำชุมชนพิจารณากันต่อไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
เพราะถ้าของที่เอาไปเป็นสมบัติของวัดถือว่ามีความผิดฐานลัก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทรัพย์ด้วยนะ โต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยมันก็มันก็หลายตังค์นะเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ
ก็จะมีความผิดฐานลักทรัพย์ ถือว่าเป็นความผิดอาญาดำเนินคดีกันตามกฎหมายต่อไปครับ
ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะคะ
ไปย้ายจากที่ไปไหน แล้วเอาคาราโอเกะที่อื่นหรือเปล่า
พ่อดื่มนมนะคะ
รู้จัก แล้วไม่รู้เนี่ย
เออ
เออแล้วที่เขาบอกว่าไปกับเจ้าที่สำนักพุทธจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ เรื่องนี้ต้องมีคนสอบนะคะเพราะเอาจริงๆอ่ะภาพก็เห็นหน้าชัดเจนอ่ะเอา
ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้ค่ะ
ปูอีแฉถูกหมดไม่สนใครโพสต์เอาไปแล้วจ้า นะเอาล่ะคุณผู้ชมคะมีสาวอยู่คนหนึ่งนะคะ
อู้ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ
วันนี้เธอตกท่อบำบัดน้ำเสียเอ็นข้อเท้าฉีกขาดเลยนะคะแล้วก็เสียค่ารักษาพยาบาลไปเกือบเกือบครึ่งแสนนะทีนี้เธอก็ร้องขอความเป็นธรรมค่ะเธอบอกคอนโดแห่งเนี้ยสะเพร่าไม่รับผิดชอบเลย
ให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ อู้ขอบคุณมากค่ะ คุณกิติยารักพ่อแม่ ขอบคุณมากค่ะ
เปิดฝาท่อ
ให้กุหลาบมาเยอะเลย ขอบคุณค่ะ โอ้
คุณผู้ชมดูนะภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
โอ้โห
เนี่ยก็จะเห็นจังหวะที่
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ
มาส่งอาหารให้กับเธอ
เยอะเลยกุหลาบกุหลาบพ่อจ้ากุหลาบเยอะเลย
เธอเริ่มที่จะ
โอ้บรรลุเป้าเลย ขอบคุณค่ะ
แล้วเธอ
บรรลุเป้าหมายเลย
เธอบอกเธอใช้เวลากว่าสามสิบนาทีนะเธอตกลงไปอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่คอนโดเอาบันไดมา
ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะคะ
ปีนขึ้นมาเอง
พ่อดื่มนมค่ะ
เธอตกลงไปในท่อแล้ว
อื
แล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ม ดื่มนมตอนเช้านะคะ
สังเกตเห็นตอนไรเดอร์มาคนเริ่มแตกตื่นเพราะเธอตกท่อไรเดอร์ก็งงเรียกให้มารับอาหารเธอก็เศร้า เธอมาร้องสื่อค่ะเธอบอกเธอเป็นคนสิงห์บุรีย้ายมาทำงานที่ห้างแถวนครราชสีมา
เว้ยเว้ยตั้งกล้อง ตั้งกล้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่เธอไปพักคอนโดนี้ได้เพียงแค่อาทิตย์เดียว
กล้องโป๊กกระดิ่ง อุ้ย กล้องโป๊กกระดิ่ง
เดินทางไปในจุดที่คอนโดเขาให้
เอาเอาเอา
เพราะคอนโดมันอนุญาตให้ไรเดอร์เข้าไปด้านในเธอบอกเธอมองไม่เห็นเลยตรงนั้นมันเปิดฝาท่อระบายน้ำลึกสี่เมตรเอาไว้
โอ้มือพ่อบัง มือพ่อบัง อืม
สี่เมตร
ใช่ไฟเตือนก็ไม่มีป้ายเตือนก็ไม่มา เธอก็เลยตกไปแล้วที่บอกว่าเอ็นฉีกขาดเนี่ยฉีกขาดไปสองเส้นด้วยกัน เธอต้องโอ้โหตะเกียกตะกายอ่ะ
อุ้ยไม่เห็น พ่อหันหน้าไปทางนู้น
ใช่เธอบอกคอนโดนะ กันช้า ช้าตามไปดูแล้วกันค่ะ
เอ๊ะ
จะเป็นจุดที่คอนโดเนี่ยจัดไว้ให้ว่าให้แก๊ปกับไลน์แมนตรงเนี้ยค่ะมา
พ่อเขาหันหน้ามาทางนี้
แล้ว อยู่ตรงไหนก็จะมา
<laughs> พ่อหันหน้ามาทางนี้
แล้วเสียเข้ามา
<laughs> ไปตั้งทางนู้นไม่ได้
แล้วทีเนี้ย เปิดไว้
มันเป็นท่อ
เป็นท่อน้ำเสียค่ะ
เปิดไปแล้วไม่ปิด
<laughs> ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่บอกว่า ไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลยค่ะ ลึกประมาณสี่เมตรค่ะ อันนี้คือที่ผู้จัดการคอนโดบอกหนูมานะคะว่า
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ
ตรงเนี้ยมันลึกสี่เมตร
ให้หัวใจส้มมา
แล้วก็
แล้วก็ให้
คือนี่เลยค่ะ
กุหลาบมาบรรลุเป้าหมายเลยขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่หนูตกอะหนูมีสติมากๆคือพยายามเรียกให้คนข้างบนเนี่ยเรียกรถเต็กตึงขึ้นมาหรือกู้ภัยหรือรถโรงพยาบาลเพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะยืนไหวไหม
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
เผื่อจะต้องดึงหนูขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะหนูให้เรียกกู้ภัยมาแต่ว่า
พ่อดื่มนมนะคะ
คนข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้เรียกรถพยาบาลมาให้หนูเลยจนเขาหย่อนบันไดลงมาหนูปีนบันไดเองขึ้นไปหนูต้องรออยู่ข้างบนแล้วก็ถึงมีคนนะคะเรียกรถพยาบาลให้หนูต้องรอรถพยาบาลอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
คือเอาจริงๆตอนนั้นน่ะตกใจก็ตกใจเจ็บตัวก็เจ็บตัวกลัวก็กลัว
เฮ้ยจะหมดขวดแล้ว
คุณผู้ชมคิดดูดิเธอบอกเธอผวามากเลยนะแล้วทุกวันนี้ที่เธอต้องเอาเรื่องนี้มาร้องสื่อไม่อยากให้เงียบเพราะอะไรผ่านมากว่าห้าเดือนแล้วเรียกร้องค่ารักษากว่าครึ่งแสนบาทเรียกร้องมาแต่นิติคอนโดแล้วไม่ได้รับความช่วยเหลือไม่ได้รับการเยียวยาเลยเธอบอกแบบนี้มันก็ไม่โอเคหรือเปล่าแล้วเธอเพิ่งเข้ามาอยู่ที่นี่ได้แค่อาทิตย์เดียว
ขอบคุณที่เขาจอเขาใจให้นะคะ ขอบคุณที่เขาจอเขาใจให้นะคะ
นี่คุณผู้ชมลองตีข่าวกับเราใหญ่เลยบอกถ้าเกิดเป็นเมืองนอกฟ้องกันกระจาย
ครับ
สามร้อยสี่ร้อยใจ
แต่ลง เลย
มันน่าคิดนะเป็นเพราะว่าเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้มันไม่มีคนที่ต้องมารับผิดชอบอย่างจริงจังหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
กฎหมายจริงจังหรือเปล่ามันเลยเกิดขึ้นเรื่อย
สวัสดีค่
อ๋อ
ๆนะเรื่องตกท่อมาเรื่อยๆเรื่องนี้ก็มาเรื่อยๆเหมือนกัน
ะ
ค่ะ
คนครับข่าวต่อไปเลย
พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ
สายเคเบิลเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ล้ม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
โอ้โหอันนี้เห็นกันบ่อยมาก
เอาเป็นสิบครั้งแล้วนะมั้ง
เออ
มันไม่ได้มีอยู่ที่นี่ครับมันเป็นเพราะว่าไม่มีใครต้องมารับผิดชอบกับเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่
สวัสดีครับ <laughs> คุณลุง
รอบนี้เป็นวัยรุ่นสองคนมีมอเตอร์ไซค์เพื่อนขี่ไปด้วยเกี่ยว
<laughs> ใช่หรือเปล่า
ป้ายเจอทั้งสายไฟและสายเคเบิล
<laughs> อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ
มอเตอร์ไซค์ล้มวัดพื้นเลยเจ็บสาหัสทั้งสองคนครับเนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์เอียงกับเพ่เล่อยู่แบบนี้
<laughs>
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองลำปางพร้อมกับเจ้าที่กู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปางครับรวมไปถึงกู้ชีพูโรงพยาบาลลำปาง
สวัสดีครับ คุณลุงภ คุณลุงภูคุณธนงศักดิ์สวัสดีค่ะ
เดินทางไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับถนนฉัตรชัยปากทางเข้าหลังตลาด
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
สวิงเขตเทศบาลนครลำปาง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงกลางเมืองเลย ที่เกิดเหตุพบมอเตอร์ไซค์สีขาวทะเบียนจังหวัดแพร่
<laughs> จะสั่นๆหน่อยนะคะ <laughs> อุ
ห่างไปห้าสิบเมตร้ สายเคเบิลระโยงระยางนี่
ย ใครมาเอ่ย พี่ปฏิพัฒน์มาหรือเปล่า <laughs> พี่สวนปฏิพัฒน์
แล้ว เลยไม่ใช่สายไฟ มันเป็นสายอินเทอร์เน็ตแต่ไม่รู้ว่าค่ายไหน
พ่อกินนมนะคะ
ยาวประมาณสิบห้าเมตรขาดลุ่งลิ่งเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันลากไปด้วย
พ่อดื่มนม สวัสดีค่ะ
มีร่องรอยฉีกขาดจากสายไฟเห็นเส้นลวดโผล่ออกมานะครับ
สวัสดีค่ะ
คนเจ็บทั้งสองรายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์พ่วงขับขี่มาที่เกิดเหตุในตัวเมืองลำปาง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยให้หัวใจส้มมาด้วยขอบคุณค่ะ
คนขับชื่อนายเออายุสิบเจ็ดปี คนซ้อนชื่อนายดนอายุสิบเจ็ดเหมือนกัน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะครับ เจ้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลลำปาง นำตัววัยรุ่นทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลไปรักษา
สวัสดีค่ะ
สอบถามเพื่อนผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนเจ็บเนี่ยขี่รถมาบนถนนฉัตรชัย
<laughs> พ่อดื่มนม
มาทางห้าแยกหอนาฬิกามุ่งหน้าสี่แยกเพ็ญทรัพย์
อืม
ระหว่างที่ขี่ผ่านหน้าโรงรับจำนำปรากฏว่ามีพวกสายเคเบิลสายอินเทอร์เน็ตเนี่ย ห้อยลงมาระยงระยางอยู่บนถนนเลย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าสายเคเบิลมันไปเกี่ยวที่แฮนด์ของรถ มอเตอร์ไซค์ก็เลยล้ม
พ่อดื่มนม อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
แล้วถลายตกไปประมาณสามสิบเมตร
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ฮะ
ให้กุหลาบมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองลำปางนะครับเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> มือข้างถือกล้องเลยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะประสานไปยังเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกสทชนะครับให้มาตรวจสอบว่า
ขาตั้งกล้องพัง <laughs> ขอบคุณค่ะ
สายอินเทอร์เน็ตที่หลุดลงมาห้อยลงมากลางถนนเนี่ย
ค่ะ
เป็นของค่ายไหน
ตรวจสอบกันยาวอยู่เหมือนกันเนาะแต่เขาบอกว่าที่สายมันจะมีปั๊มอยู่เป็นตัว
โล
<laughs>
อักษรเออมันมันเป็นโลโก้ให้ไปไล่ได้แต่ก็ฟังแล้วก็ดูเหนื่อยแทนอะแต่
โก้ เออ
สวัสดีค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไล่เช็คอะ
แต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องไปเยียวยาน้องสองคนนั้นด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ให้กุหลาบนะคะ
เอ อเจ็บสาหัสทั้งคู่เลย
อุ๊ยพ่อกินหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวพักก่อนอีกครู่เดียวคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของหนุ่มคนนี้ครับ
พ่อกินหมดขวดเลย เฮ้ยดูดิ
ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะแล้วปรากฏว่าเมาหนัก
โบเบ๋ <laughs>
ค่ะ
คิดว่าโต๊ะข้างๆมองหน้าหาเรื่อง ทะเลาะกัน พี่ชายโต๊ะข้างๆพยายามจะช่วยน้องปรากฏโดนยิงตาย
โอ้โห
ส่วนน้องเองก็ถูกยิงบาดเจ็บไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
กินน้ำ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
อ่ะกินน้ำ
จากที่เรื่องมองหน้านี่แหละพูดเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูครับ
น้ำ <laughs> น้ำเปล่าให้พ่อ อุ้ยขอบคุณพี่สนปฏิพัฒน์ค่ะ ให้ของขวัญมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ เปิดฝาแล้วนะพ่อ เอ๊ะขอบคุณพี่สนปฏิพัฒน์นะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ว้าวกว่าเดิม
ขอบคุณค่ะ
ปัญหาผิว
จะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> ถือโทรศัพท์ข้างหนึ่ง
ผิวดูฉ่ำลดแดดด้วยจุฬาเฮิร์บโฉมใหม่
พอดื่มน้ำนะคะ
เพราะทุกคนต้องได้ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดขอแนะนำเที่ยงหวานแคปซูลขนาดหกแคปซูล
ก็ยัง อืม โอเค
เช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยด้าน
พ่อดื่มน้ำแล้ว พ่อดื่มนมหมดขวดเลย เก่งมากๆเลย
แค่ผิวสวยเปล่งประกายก็ใช้ได้ไม่เลาะ
พ่อดื่มนมหมดขวดแล้ว
ใหม่ซันซิลไดมอนด์ชาย ด้วยเคราติน
เอ้ย
ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่าห้าเท่าทันทีผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร
อ่ะ
ซันซิลไดมอนด์ชายอยากออกไปใช้ชีวิตแต่ผิวคุณดูหมองคล้ำแห้งกร้านไม่ต้องกังวลแล้ว
สวัสดีค่ะ
ใหม่เวอร์สลีผสานพลังกลูตาโกลพร้อมเจ็ดสิบเท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรงผิวดู
อุ๊ย
glow ใสกระจายแสงในเจ็ดวันพร้อมไปต่อใหม่เวอร์สลี
อุ๊ย ปกกระดิ่งปกกระดิ่ง
เช็ดปาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขาตั้งกล้องไอ้กล้องล้ม นี่
เช็ดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว รู้แล้วรู้แล้ว กำลังหยิบให้อยู่ เช็ดเช็ดเช็ด หลับตาทำตาไหนทำตาโตป่ะทำตาโตเออเก่งจังทำตาโต
ตา
หืม
เช็ดตาเช็ดตา
มีให้เลือกถึงสามรสชาติ รสปลาช่อนต้มยำหอมใบมะกรูดเปรี้ยวถึงใจแซ่บถึงรสต้มยำปลาช่อนไข่เค็มหอมมันกลมกล่อมอร่อยนัวจนหยุดกินไม่ได้
อืม
และปลาสลิดต้นตำรับ
<laughs> ลื่น
หอมสมุนไพรชิ้นปลาเต็มคำ น้ำพริกปากท้องกระปุกนี้เราคัดสรรปลาช่อนตามตำรับอำเภอวิเศษชัยชาญที่มีเนื้อแน่นรสชาติหวานมันไม่มีกลิ่นดินและไม่มีกลิ่นคาวจากเกษตรกรท้องถิ่นขั้นตอน
เช็ดตาเช็ดตา มันอะไร
เดี๋ยวนะ
ก็
การผลิต
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้
ผ่านกรรมวิธีการปรุงอย่างพิถีพิถันคลุก
ฮะ
มันอะไรก็ไม่รู้
เคล้ากับเครื่องสมุนไพร
อยู่ตรงไหน
ผ่านการคั่วอบจนได้น้ำพริกรสจัดจ้านที่
มันมีอะไรอยู่ตรงไหน
ไม่
ไม่เหมือนใคร
ฮะ
ไม่
อยู่ตรงตาเหรออยู่ตรงไหน
ไม่ ไม่ผมรู้
สวัสดีค่ะ เช็ดหน้าเช็ดตา อู้ พ่อ
ไม่ใช่จะ
สวัสดีค่ะ
อืม
เช็ดหน้าเช็ดตาให้พ่อ
เปิดผ้าบ้านแล้วยัง
ปลาช่อนต้มยำปลาช่อนไข่เค็มและปลาสลิดต้นตำรับหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบกรัมราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวซื้อสี่กระปุกจากราคา
กล้องมันก็กระดิ่ง
หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บาทพิเศษจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสั่งซื้อสินค้าโทรหนึ่งสองหนึ่งสี่หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ ปัญหาผมขาดร่วงลืมไปได้เลยจัดการด้วยโดฟไมเซล่าวิตามินบูสเตอร์บูสต์ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานในไมเซล่าช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลายช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลงสิบสองเท่าปลายไม่
ทำงาน สวัสดีค่ะ
อ่า
เปราะขาดโดฟไมเซล่า Anti Hair Fall นิยามของความสะอาดอย่างแท้จริงสะอาดเหนือกว่าผม Breeze Excel สูตรน้ำพร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติขจัดคราบหนักซอกซอยลึกไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้ไม่ทิ้งคราบขาว คราบหนักสู้ได้ด้วย
อืม
Breeze สูตรน้ำ
เดี๋ยวกินยา
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัวใหม่ Sunlight Nature Care สูตรอนามัยครบส่วนผสม food grade และเทคโนโล แลมโนคลีนช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัยรักที่สุด
อ่ะอ้าปากดิ
แต่รักลูกมากกว่าจ้า ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์
โอเค
ยิ่งร้อน ยิ่งคัน คันตลอดเวรังแคตลอดวัน ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders แลคตาซอยงาดำเข้มประหยัดคุ้มค่าหอมงาดำอร่อย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีอะไรกินไหม
ไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดระยองนะครับ
มียา
จังหวะที่ไฟสัญญาณจราจรมันกำลังเปลี่ยน
กินน้ำ
เหลืองกำลังจะไฟแดง
ไปกินยา
มีคนไม่รอครับ เหลืองแล้วเร่งออกมา
กินกล้วยเหรอ
จังหวะเดียวกันฟากฝั่งหนึ่งมอเตอร์ไซค์ได้แดงก็ฝ่าไฟแดงออกมาเหมือนกัน
ใช่ กินกล้วยกับยา
ชนกันเปรี้ยงเข้าไปเสียชีวิตสองศพครับ
อ่ะ
นี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อน
กล้องตรงสี่แยกคุณผู้ชมครับ คือทุกอย่างมันแค่
กินเยอะ
เสี้ยววินาทีจริงๆนะครับ
ก็หลายเม็ดแหละ
มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
อ่ะ อ้ำอ้ำอ้ำคำใหญ่
ขี่เร็วนะครับฝ่าไฟแดงออกไปนู่นนะฮะ
อืม
เจอกระบะที่เร่งความเร็วข้ามแยกตอนที่มีไฟเหลือง
อืม
ชนกันจังๆครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายแล้วคนขี่คนซ้อนมอเตอร์ไซค์ลอยตีลังกาตกกระแทกพื้น นิ่งอยู่กลางถนนเสียชีวิตทั้งคู่ครับ ผู้หญิงคือนางสาวปทุมมาเขียวพระอินทร์อายุ สี่สิบสามปีนะครับกะโหลกแตกแขนขาหัก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจส้มขอบคุณกุหลาบค่ะ
เลือดไหลนองพื้น ส่วนผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบปีไม่มีเอกสารประจำตัวกะโหลกแตกมันสมองกระจายเลยโอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
ครับเลือด ส่วนกระบะตู้ทึบโตโยต้านะครับหมายเลขทะเบียนจังหวัดระยองครับจอดอยู่ริมถนน ข้างประตูฝั่งคนขับมีร่องรอยถูกชนชัดเจนนะครับประตูบุบไปทั้งแถบลากตั้งแต่ประตูข้างยาวไปถึงนู่นน่ะข้างรถ
คุณนิน
มีเศษเนื้อมันสมองและเลือดของผู้ตายติดอยู่ครับ
ดูดิ
คนขับเป็นชาวกัมพูชานะครับบอกว่า
กินหมดแล้วยัง
ยังติดตรงนี้เม็ดหนึ่ง
ฝั่งเขาเนี่ยเขาได้ไฟเขียว กำลังจะข้ามสี่แยกอยู่แล้วส่วนฝั่งของผู้ตายไฟแดง
อ่ะอ่ะ
รถจอดอยู่ตั้งหลายคันแต่มอเตอร์ไซค์ก็บิดฝ่าสัญญาณไฟออกมา อันนี้ฝากฝั่งคนขับกระบะตู้ทึบให้การนะครับ
เอ้ยมันเข้าไปในซอกฟันเม็ดหนึ่ง
ก็ต้องไปไล่เรียงกล้องกันดูทันทีว่า
อืม
อ่ะออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เร่งให้พ้นเหลืองออกมาหรือเปล่า เพราะว่าเหตุการณ์ที่รถทั้งสองฝั่งมันจะมาชนกลางแยก
เออเออออกไปอยู่ตรงปลายลิ้นแล้ว เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็เป็นไปไม่ได้
เอาไปโคนลิ้นดันไปโคนลิ้นกัน
มันมีระยะให้รออยู่ทั้งไฟเหลืองแล้วก็ก่อนที่จะได้เขียวนะครับมันมีระยะ
อืม อืม
เออ
รออยู่สักสองสามวิเนี่ย
อ่ะกินน้ำ
อันนี้ไปเจอกันพอดีมันต้องมีสักคนที่ผิดแหละครับ
สวัสดีค่ะ
ฝ่าไฟแดงมาเลย
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะไปเที่ยวร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนะคะ มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาเมาเหล้าหนักเลยแล้วเขาไปเที่ยวเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ได้มีแอลกอฮอล์แค่โต๊ะเดียวใช่ไหมมันก็มีโต๊ะอื่นๆด้วยเขาคิดว่าโต๊ะนี้เมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
องหน้าหาเรื่อง แล้วปรากฏว่าพี่ชายพยายามจะช่วยน้องมีการชักปืนยิงกันด้วย
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะหนึ่งพันหกร้อยใจขอบคุณค่ะ
มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งและได้รับบาดเจ็บอีกค่ะ นี่ค่ะ ตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมาเลยนะคะ ตำรวจสภ.เขาพนมค่ะนิติเวชและกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ มีคนถูกยิงค่ะ
หมดแล้วยัง
ก็คือคุณเสกสรรโนนทับทิมนะคะ
ไหน
อายุ สามสิบสาม ปี โดนยิงเข้าที่ลำคอหนึ่งนัดกลางหลังสองนัด
มีมีกล้วยอยู่เอากล้วยออกไหมอะ
กระสุนทะลุหน้าอกอีกหนึ่งนัด
เอากล้วยออกไหม มีกล้วยอยู่ข้างใน
นอนเสียชีวิตแบบนี้
อ่ะ
ใกล้กันไปเจอหัวกระสุนปืน
นะ
เก้า มม ตกอยู่หนึ่งหัวนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะแถวแถว
หมดแล้ว
ไหน
เขาพนมที่กระบี่ค่ะ
ตรงนี้อะไร
สภาพร้านเนี่ยพังเละเลยเก้าอี้ล้มระเนระนาด
กล้วยหรือยาเดี๋ยวเอาออกมาก่อน
ขวดเหล้าแก้วเหล้าแตกกระจายเกลื่อนเลยนะคะ
หมดแล้ว
อ๋อไหนหมดละหมดละโอเคหมด
มีคนเจ็บหนึ่งคนชื่อว่าณัฐ
ฮะ
ละหมดละหมดละ
นนท์โนนทับทิมอายุ ยี่สิบหกปี
หมดละ
เป็นน้องชายคนตาย โดนยิงเข้าไปที่ไหล่ขวาหนึ่งนัด ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาพนมแล้วค่ะ
หมดแล้ว สวัสดีค่ะ
ทีนี้พนักงานสาวให้ข้อมูลบอกคนที่ก่อเหตุเป็นผู้ชายสองคน อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ขับกระบะโตโยต้าตอนครึ่งสีดำ หมายเลขทะเบียนบใบไม้นอหนู สองสี่หนึ่งสาม กระบี่ จอดหน้าร้านมากินมาดื่มแล้วเรียกพนักงานร้านไปนั่งด้วย จากนั้นเมาพยายามจะลวนลาม พนักงานเขาก็เลยไม่นั่งด้วย จากนั้นคนที่ก่อเหตุค่ะหันไปหาเรื่องพี่น้องคู่นี้บอกมองหน้าหาเรื่องเหรอ พี่น้องเขาก็งง คนน้องนี่ที่ชื่อว่าณัฐนนท์ตัดสินใจเดินหนีจะไปเช็คบิล ส่วนเสกสรรคนพี่เมาหลับอยู่ที่โซฟา คนที่ก่อเหตุก็พูดจาหาเรื่องทีนี้ก็มีปากเสียงกันคว้าอะไรได้ก็ขว้างปาใส่กัน แล้วก็เกิดเหตุชุลมุนกันขึ้น
สวัสดีค่ะ
เสกสรรตื่นมาห้ามปรามและช่วยน้องชาย ปรากฏว่าโดนยิงเข้าไปหลายนัดแน่นิ่งจมคูน้ำหน้าร้าน
ขอบคุณคุณนิดเองค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนินเองขอบคุณค่ะ
แล้วคนที่ก่อเหตุ ยังหันมายิงใส่ณัฐนนท์จนเจ็บแล้วก็ขับกระบะหนีไป คือตอนนี้หนีอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สาเหตุมาจากไม่
นอนกับพ่อ
ยินดีต้อนรับ
พอใจ
แล้ว
ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
มองหน้า ทั้งที่ตัวเองคนที่ก่อเหตุก็ไปก่อเรื่องลวนลามเขาด้วยนะพนักงานน่ะ
นอนกับพ่อก็ได้ นอนกับพ่อก็ได้
ใช่เนาะ โจรที่บัวใหญ่นครราชสีมาดุมากนะ
พ่ออยู่กับพ่อก็ได้
หืม
ครับแล้วก็ว่ากันว่าเหมือนตำรวจไม่ค่อยขยับเท่าไห่ร่เ
อยู่กับพ่อกับแม
จ้ะ
พราะงานนี้ไปขโมยลักตัดสายไฟขโมยแอร์เป็นห้าสิบตัวเป็นค่ายลูกเสือเก่านะครับเจ้าของค่ายลูกเสือเขาบอกเขาแจ้งความมายี่สิบกว่าครั้งแล้วตำรวจจับคนร้ายไม่ได้เลยฮะ
พี่น้อง รักกัน ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่น่าเชื่อว่าจับไม่ได้เลยแจ้งความยี่สิบกว่าครั้งแล้ว
เฮ้ย
นี่ครับเจ้าของค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับ
กล้องกระดิ่ง สวัสดีค่ะ
นำภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าไปแจ้งความตำรวจไม่รู้ครั้งนี้เท่าไหร่แล้วนะครับสภ.บัวใหญ่ฮะ หลังจากมีคนร้ายแอบเข้าไปขโมยตัดสายไฟแล้วก็ขโมยแอร์ในค่ายลูกเสือยี่สิบกว่าครั้งแล้ว
อืม
ผู้เสียหายบอกว่าตนเองเคยเปิดค่ายลูกเสือแต่ปัจจุบันเนี่ยปิดกิจการไป ในค่ายลูกเสือจะมีห้องพัก
กินไหม
ห้องประชุมห้องสัมมนานี่
หืม
มีอะไรกินไหม
หอประชุมศรีสุภกิจเนี่ยนะฮะ
ไม่มีครบแล้ว
มีออฟฟิศมีสำนักงาน แต่ละห้องก็จะมีการติดแอร์เพื่อรับรองแขกไว้ ปรากฏว่าขโมยมันเข้ายับเลยฮะ ไล่เรียงภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เห็นเลยนี่นี่นี่พฤติการพฤติการ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาตั้งแต่สายไฟ สายเคเบิล ตัดสายไฟเสร็จดึงลงมา
ขอบคุณหัวใจส้มของทุกท่านเลยนะคะ
ดึงสายไฟได้ไปแล้วไปเอาคอมเพรสเซอร์แอร์อีก
ขอบคุณหัวใจส้มแล้วก็กุหลาบ ขอบคุณมากค่ะ
ปีนเข้าไปในห้องพักอีกลงขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ของขวัญนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฟังเสียงเจ้าของค่ายลูกเสือหน่อยครับ
เฉพาะแค่สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่มี
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบหกตุลา โดนเข้ามาสิบสองครั้ง ทั้งบ่ายบางวันมีสองครั้งบ่ายด้วยค่ำด้วย ก็อยากให้หน่วยงานที่ดูแล
สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งท่านที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ
ช่วยจับกุมให้ได้ เพราะว่า ไม่เพียงแค่ที่นี่นะคะ แล้วบ้านก็เดือดร้อนกันเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็ ก็ยังโดนมาจับเลย แต่ก็จับอะไรไม่ได้ ก็อยากให้
พาพิจารไปเลย
ร่วมด้วยช่วยกันหน่อย
เดี๋ยว
แล้ว
ผู้เสียหายคุณบอกว่าขอความกรุณาก็แล้วกันนะครับ
อืม
สถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่
ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาท่านขยับให้นิดนะฮะเพราะว่าแจ้งความยี่สิบกว่าครั้งแล้วจับตัวคนร้ายไม่ได้เป็นไปได้ยังไง
สวัสดีค่ะ
อืม
แล้วชาวบ้านก็เดือดร้อนมาก
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
พอเมนถนนหลวงเนี่ย
สวมหัว
ขอบคุณค่ะ
โจรยังย่ามใจขโมยของได้อะไรมันเกิดแบบนี้ครับ
ไว้ มีสวมหัวไว้
ไม่ใช่
ผู้เสียหายเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายในห้องของ
ฮะ
ไม่ใช่
เขานะ
มีสวมหัวไว้
ล้านกว่าบาทแล้วนะ
อืม
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
มันน่าจะเป็นตกใจแล้วมั้งที่มันจะเอาไปไม่ได้นะ
อืม
อยากวอนให้ตำรวจสภ.บัวใหญ่นะครับเร่งจับกุมคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วครับเดือดร้อนกันหมดทั้งอำเภอนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง
อันนี้คนบางบัวทองที่นนทบุรีก็เดือดร้อนนะคะตอนนี้มีระเบิดตูม
เฮงๆรวยๆค่ะ
ใหญ่เลยค่ะ
ขออนุญาตลงไลน์นะคะ
แถวๆนนท์เนี่ยมันมีการก่อสร้างยกระดับด้วยนะคะ
พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวตอนนี้
โดยเฉพาะอาหารเช้าเข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
หนาวแล้ว ก็
อันนี้เอาไปจากไหน
ะ
ฝุ่นเกาะเต็มเลยค่ะ